คุณผู้ชมครับพูดถึงหนึ่งในเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางก็คือรถม้านะครับแม้ว่าปัจจุบันยังคงมีรถม้าวิ่งให้บริการกว่าหนึ่งร้อยคันแต่เชื่อไหมครับว่าคนที่ทำเกือกม้าทั้งจังหวัดเหลือเพียงแค่คนเดียวครับคุณเกษมแซ่กือจะพาไปตามหาชายคนนี้แล้วชวนมองกันต่อนะครับว่าแล้วอนาคตของอาชีพนี้ในอนาคตจะเป็นยังไงครับ
ทุกวันหลังเสร็จสิ้นจากภารกิจหลัก นายสุพจน์ใจรวมกูล ชาวบ้านชุมชนประตูต้นพึ่งท่านางรอย ตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปาง จะตีเกือกม้าส่งขายให้กับลูกค้าที่สั่งไว้ เพื่อนำไปใส่ให้กับม้าที่เลี้ยงไว้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มรถม้าที่คอยให้บริการนักท่องเที่ยวในจังหวัดลำปาง สุพจน์เป็นช่างตีเกือกม้าที่ยังเหลืออยู่เพียงคนเดียวของจังหวัดลำปาง ที่ยังยึดอาชีพนี้ เพราะผู้เลี้ยงม้าส่วนใหญ่สั่งเกือกม้าสำเร็จรูปมาใช้ ทำให้อาชีพนี้กำลังจะเลือนหายไป ซึ่งหนึ่งในแนวคิดหลักของสุพจน์ คือต้องการอนุรักษ์อาชีพนี้ เพราะผูกพันกับม้ามาตั้งแต่เด็ก แม้จะมีรายได้จากการทำเกือกม้าอันละหนึ่งร้อยบาท ม้าสี่ตัวใช้สี่อัน ก็คือสี่ร้อยบาทเท่านั้น
ผมกลัวเรื่องของ เรื่องของการสูญหายของวิชานี้ ถ้าเรามานับว่ารถม้ามาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นร้อยกว่าปี ในเมื่อมีรถม้าดีๆนั่ง แต่ม้าไม่มีเกือกใส่เนาะไม่มีรองเท้าไม่มีเกือกใส่ เราต้องยังซื้อต่างประเทศ เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือสถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่ปกตินะครับนะไม่สามารถจะนำเข้าได้แล้วม้าเราจะเอาเกือกที่ไหนใส่ ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะรื้อฟื้นเรื่องนี้เนาะแล้วก็
สำหรับเกือกม้า เปรียบเสมือนรองเท้าของม้า มีความสำคัญในการดูแลรักษาเท้าของม้า เพราะแต่ละวันต้องวิ่งฝ่าสายฝน แสงแดด และพื้นปูนที่แข็ง และเพื่อต่อยอดให้คนรู้จักเกือกม้ามากขึ้น นอกจากทำให้ม้าแล้ว ยังพลิกแพลงทำเป็นของที่ระลึก เพื่อให้อยู่ได้ในภาวะที่เชื้อโควิด สิบเก้า ยังระบาดและค่าครองชีพที่สูงขึ้นต่อเนื่อง
นะครับนะหนึ่งลักษณะเกือกม้าหงายนะครับนะเป็นถุงเงินถุงทองรับทรัพย์ มีตาข่ายดักฝันนะครับดักฝันร้ายกรองฝันดี มีลูกปัดไว้ปัดเป่าสิ่งไม่ดี แล้วก็เกือกม้าเนี่ยเรา ตอกเนี่ยมีแปดรูเลขแปดนี่คือ infinity หมายความว่าเก็บเงินเก็บทองแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ผมก็ถอดลวดลายที่เป็นมงคลนะครับต่างๆในเมืองลำปางมาใส่นะฮะ ตรงนี้นะครับเราก็ใช้ตะปูเกือกม้าแท้ๆใส่ด้วยนะลูกค้าที่ได้ไปก็สามารถนำไปแขวนนำไปประดับ ตกแต่งในบ้านได้อีกอย่างก็เป็นการช่วยส่งเสริมอนุรักษ์ให้วิถีชีวิตนะครับของช่างตีเกือกม้าลากรถเมืองลำปางเนี่ยสามารถสืบทอด ไปได้เป็นการส่งเสริม
รถม้าถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดลำปาง เป็นยานพาหนะในการเดินทางของคนยุคสมัยก่อน ช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ได้มีการวางรางรถไฟขึ้นมาทางจังหวัดลำปาง รถม้าจึงมีบทบาทสำคัญด้วยการเป็นยานพาหนะรับส่งผู้โดยสาร จากสถานีรถไฟลำปางเข้าสู่ตัวเมือง หลังจากนั้นรถม้าจึงเริ่มมีแพร่หลายในจังหวัดลำปางและตามหัวเมืองหลักๆ เมื่อเวลาผ่านไปความเจริญของเทคโนโลยีคมนาคม ทำให้รถม้าค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงจังหวัดลำปางเท่านั้น ที่ยังคงใช้ม้าเป็นยานพาหนะจนถึงปัจจุบัน จังหวัดลำปางมีรถม้าให้บริการนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งร้อย คัน แต่ที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แม้จะกลับมารับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง แต่ด้วยค่าครองชีพสูง และเป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จึงมีผู้ใช้บริการน้อย กลุ่มคนขับรถม้าจึงต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เกษมแซ่กือ ThaiPBS รายงาน